วันนกแห่งชาติหรือไงเนี่ย เต็มเลย นกที่คล้องมาวัดปดเกต คงจะเกิดจากที่คล้องมานี่แหละ น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนตัว จับเต็มต้นไม้หมดเลย ร้องกันระเบงเสียงแซ่ เดี๋ยวจะลองเดินไปใกล้ๆดู ยังตั๊กแตนเลย เงียบกริบเลยบริเวณแถวนี้ วันนี้เป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลย วันที่ 12 กันยายน 2564 ที่วัดปดเกตเชษฐาราม น้ำตกแนงการา นิวยอร์ก